เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันนี้ที่ลานสังคีตสวนสาธารณะหนองประจักษ์เทศบาลนครอุดรธานีพรรคก้าวไกลได้จัดเวทีปราศัยให้กับผู้สมัครสสทั้ง 10 เขต โดยมีการแนะนำตัวหาเสียงพร้อมกับแสดงวิสัยทัศน์และนโยบายของพรรค โดยมีผู้ช่วยหาเสียงของพรรคอย่างปิยบุตรแสงกนกกุล ครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ที่มาพร้อมกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ โดยมีสมาชิกพรรคและประชาชนมาร่วมรับฟังการปราศัยเป็นจำนวนมาก จากนั้นค่ะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ได้ขึ้นเวทีปราศัย มีประชาชนค่ะแห่มอบดอกไม้ให้กำลังใจ โดยกล่าวว่านะคะการเดินทางมาพบปะชาวอุดรธานีครั้งนี้ค่ะ หลังจากที่มาแล้วเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมา ก็จะใช้เวทีแห่งนี้ประกาศวิสัยทัศน์ในการทำให้ภาคอีสานหายเจ็บหายจนภายใน 10 ปีค่ะ ซึ่งนายพิธานะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยอีกว่าพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะตนเองนั้นมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าครั้งที่แล้วมาเป็นอันดับ2ของจังหวัดได้คะแนน 150,000 คะแนน ต่อมาค่ะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ได้ 180,000 คะแนน เพราะอย่างนั้นนะคะตนเองจึงมั่นใจค่ะว่าการทำงานของพรรคก้าวไกลนั้นเข้าฝักเป็นอย่างมาก แล้วก็ไล่กวดขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งก็พยายามทำงานให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้จังหวัดอุดรธานีเกิดสีส้มในแต่ละเขต และที่มั่นใจไปอีกนะคะก็คือคนแสนกว่าคนค่ะเป็นคนรุ่นใหม่ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ก็มีนโยบายที่ตอบโจทย์โดนใจพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอุดรธานีแน่นอน และมั่นใจค่ะว่าทุกคนทั้ง 10 เขตมีลุ้นทั้งหมด ซึ่งตอนอนาคตใหม่นะคะภาคอีสานได้คะแนนเยอะ แต่มีสสเพียงคนเดียวที่จังหวัดขอนแก่น รอบนี้ค่ะตนจึงคิดว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วอย่างแน่นอนค่ะ
ธานีไปด้วยกันครับพี่น้อง พูดแบบนี้พูดแบบลอยๆไม่ได้จะทำยังไงให้มันเกิดขึ้น มีคนตายเป็นร้อยบาดเจ็บเป็น
ครับสำหรับอุดรธานีทั้ง 10 คน 10 เขตเนี่ยผมคิดว่าในพื้นที่ที่เป็นเศรษฐกิจอินโดจีนแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีการกระจายเศรษฐกิจออกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะโฟกัสมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ SME นะครับไม่ว่าจะเป็นหวย SME ทุนตั้งตัวทุนสร้างตัวนะครับอันนี้สำหรับ SME สำหรับพี่น้องแรงงานชาวอุดรก็คงจะเป็นเรื่องค่าแรง 450 บาทในปีแรกนะครับแล้วก็สิทธิในการรวมตัวกันของพี่น้องแรงงานนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีในเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมอะไรต่างๆที่จะต้องทำให้มีการเชื่อมระหว่าง สถานีรถไฟไทยจีนให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องผลักดันเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยแทนที่จะเป็นเศรษฐกิจเขาใช้คำว่ามันไม่ใช่เป็นเศรษฐกิจชายแดนตอนนี้มันเป็นเศรษฐกิจผ่านแดนอยู่ผ่านแดนกับชายแดนไม่เหมือนกันจะทำให้เป็นเศรษฐกิจชายแดนได้เนี่ยก็ต้องดูแลทั้งพี่น้อง SME แล้วก็พี่น้องแรงงานเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจอุดรเนี่ยถึงศักยภาพจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ที่หนองคายก็พูดเรื่องเกี่ยวกับวิสัยทัศน์อีสาน 574 นะครับหรือ Vision อีสาน 2031 เพื่อที่จะแสดงให้เห็นครับว่าใน 10 กว่าปีอีก 10 ปีที่เหลือเนี่ยถ้าเราจะพลิกให้อีสานเท่าเทียมกับประเทศไทยที่เหลือเนี่ยมันต้องโตเท่าไหร่หนี้สินต้องลดเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะให้อีสานเนี่ยไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอีกต่อไป
ครับในส่วนพื้นที่อุดรเนี่ย แชมป์ยังเป็นพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมา